กาลเวลาช้าลง ตัวตนเริ่มหายไป การกระทำและการรู้ตัวนั้นรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ยินดีต้อนรับสู่ Flow State หรือสภาวะลื่นไหลครับ เรามองดูผู้ประกอบการมากมายอย่าง Larry Page Jeff Bezos Elon Musk คนที่สามารถสร้างธุรกิจเปลี่ยนแปลงโลกและความเป็นไปได้ใหม่ๆ อย่างรวดเร็วจนทุบสถิติของเวลา คนที่สามารถทำคะแนนสูงสุดหรือสร้างความสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อในโลกนี้ รวมถึงความพึงพอใจในชีวิตโดยรวมและความเป็นอยู่ที่ดี คือคนที่สามารถ flow หรือมีสภาวะที่ไหลลื่นมากที่สุดในชีวิตครับ และในยุคปัจจุบันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เราสามารถมองเห็นสภาวะ flow ได้ด้วยความเข้าใจและรับรู้ถึงที่มาของมัน นักวิจัยได้พบครับว่า flow state หรือสภาวะไหลลื่นนั้น สามารถแฮ็กหรือเข้าถึงอย่างจงใจได้ เพราะเราค้นพบว่า flow state นั้นไม่ใช่สภาวะที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มันคือทักษะที่สามารถฝึกฝนได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เพราะปกติคนเราส่วนใหญ่ครับ ใช้สมองเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น กล่าวคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสมองทั้งหมด ดังนั้นเราคงคิดกันว่าถ้าจะต้องใช้สมองเต็มศักยภาพของมัน มันคงจะต้องเป็นการทำงานของสมองที่หนักหน่วง แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ของประเด็นนี้ครับ มันย้อนกลับหรือตรงกันข้าม คำถามคือเราต้องทำสิ่งใดมากขนาดไหนเพื่อที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ต้องทำอะไรบ้างเพื่อบรรลุสิ่งที่แม้แต่ตัวเราก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อน และก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง นักวิจัยครับได้มุ่งเน้นไปที่การสังเกตถึงกลุ่มคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ที่สามารถเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแนวคิดวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยี ให้กลายเป็นข้อเท็จจริงได้ ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มากมายด้วยการฝันถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคต ซึ่งเราได้ค้นพบครับว่า โครงสร้างของ Flow State นั้น มันไม่สำคัญเลยว่า เราจะมีทักษะอะไรในสังคม ไม่ว่าจะนักกีฬา ผู้ประกอบการ นักเทคโนโลยี หรือศิลปิน ไม่ว่าความสามารถไหนครับ ที่อยู่ในตัวของคุณ การแสดงความสามารถสูงสุดของมนุษย์ มันก็มีลายเซ็นอันเดียวกันอย่างแน่นอนครับ นั่นคือสภาวะของจิตสำนึกที่เป็นที่รู้จักในหมู่นักวิจัยที่เรียกกันว่าการไหลลื่น มันคือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีที่สุด และเราทำสิ่งใดก็ได้ในโลกนี้ แล้วเราทำมันได้อย่างดีที่สุด โดยเฉพาะการที่มันหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่ความสนใจของเรามันเต็มเปี่ยม เต็มไปด้วยความสามารถในการจดจ่ออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะงานที่อยู่ตรงหน้า หรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ ที่ทุกอย่างรอบตัวนั้นมันจะหายไป การกระทำและการรับรู้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ความรู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวคุณเองจะหายไป เวลาจะขยายออก มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นั้น ช้าลง กระจ่าง และละเอียดขึ้น เหมือนกับว่าคุณสามารถหยุดภาพตรงหน้าไว้ได้อย่างยาวนาน และความแปลกประหลาดมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะแม้ว่าความรู้สึกของเราที่ลืมเลือนเวลา มันได้สร้างความรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าลง แต่เมื่อเรากลับให้ความสนใจกับเวลาอีกครั้ง เรากลับพบว่าการเวลานั้นเหมือนถูกข้ามไป บางทีมันผ่านไปแล้ว ห้า ชั่วโมง แต่มันผ่านไปราวกับว่าเพียงแค่ ห้า นาที ทั้งๆที่ในระหว่าง ห้า ชั่วโมงนั้นครับ ที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าลง แต่เมื่อสมองกลับมาทำงาน ให้ความสนใจกับนาฬิกาอีกครั้ง กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าทำไมมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่คือความจริงของสภาวะโฟลว์และกาลเวลาครับ และตลอดทุกแง่มุมไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจนั้น มันกลับเป็นเรื่องที่เบาหรือลอยตัวอยู่ ซึ่งสภาวะโฟลว์นี้ครับ มันสามารถกำหนดได้ และเมื่อมันกำหนดได้ มันจึงสามารถวัดได้ เครื่องมือทางจิตวิทยาที่เราได้วัดทำให้เราได้พบครับว่า โฟลว์เป็นสิ่งสากล มันปรากฏขึ้นได้ในทุกๆคน ทุกๆแห่งในโลกใบนี้ จากคนนับพันคนที่เขาพูดว่า เมื่อได้อยู่ในสภาวะนี้ ทุกความคิด ทุกการกระทำ ทุกการตัดสินใจนั้น มันไหลลื่นอย่างสมบูรณ์ แบบไร้ความพยายามจนผลลัพธ์สุดท้ายที่มันออกมา เมื่อปกติเราใช้แค่สมองส่วนเล็กๆเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ที่เราเรียกกันว่าสภาวะโฟลว์นี้ ก็คงจะต้องใช้การขับเคลื่อนสมองแบบหนักมากๆ นั่นคือสิ่งที่เราคิดครับ แต่ความเป็นจริงสภาวะโฟลว์เราไม่ได้ใช้สมองมากขึ้น เรากำลังใช้สมองน้อยลง และสิ่งนี้ครับ เราเรียกมันว่า Hypofrontality หรือความชั่วคราว มันถูกใช้เพื่อชะลอการปิดระบบ เพื่อการปิดใช้งานสมองส่วนหน้าของเรา และนี่ครับคือจุดที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ทุกคน เพราะในสภาวะโฟลว์เมื่อสมองส่วนนี้ถูกปิดตัวลง หรือจริงๆแล้วเป็นการที่สมองนั้นเปลี่ยนพลังงานที่ต้องการความสนใจ และปิดตัวโครงสร้างที่ชอบวิเคราะห์ เมื่อสิ่งนี้ทั้งหมดถูกปิดครับ เรื่องที่เหนือธรรมชาติมากมายมันเกิดขึ้นทันที กาลเวลาที่ไม่ถูกแยกออกเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคตอีกต่อไป จนนำเข้าสู่สิ่งที่เรียกกันว่า สภาวะดำดิ่ง การดำดิ่งในตอนนี้ครับ ได้สร้างผลกระทบมหาศาลให้กับประสิทธิภาพการทำงานของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่เคยทำงานไป แล้วคิดถึงความกลัวและความวิตกกังวลเป็นส่วนใหญ่ ในพื้นที่ของสภาวะดำดิ่งนี้ครับ สิ่งเหล่านี้มันจะมีน้อยมากๆ หรือมันจะไม่สามารถส่งผลถึงความรู้สึกของคุณได้ และหายไปเลยในทันทีครับ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเลวร้ายที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ จนคุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในปัจจุบัน หรือสิ่งน่ากลัวอะไรก็ตามครับ ที่อาจจะหรือไม่แน่ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคต ถ้าคุณลงเอยในสภาวะดำดิ่งได้ หรือจุดที่กาลเวลาถูกปิดตัว ในสภาวะลื่นไหลครับ ความวิตกกังวลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ มันจะหายไป ฮอร์โมนความเครียดของคุณทั้งหมดจะไหลออกจากระบบ ระบบประสาทของคุณจะถูกรีเซ็ตใหม่ทันทีในจุดนี้ครับ ซึ่งสิ่งเดียวกันนี้มันก็เกิดขึ้นกับความรู้สึกที่เรานั้นรู้สึกถึงการมีตัวตนของเรา ตัวตนของเราที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดของคอร์เทกซ์ส่วนหน้าที่เชื่อมโยงกันเมื่อมันถูกปิดตัวลงครับ เครือข่ายก็ล่มสลายไปทั้งหมดเลย เป็นผลให้ความรู้สึกถึงการมีตัวตนหรืออัตตาของเรา มันหายไปในสภาวะนี้ครับ แล้วเมื่อการมีตัวตนมันหายไป นักวิจารณ์หรือเสียงภายในที่คอยจู้จี้จุกจิกประดิษฐ์เรื่องราวที่เคยอยู่ในหัวของเรา ในสภาวะโฟลว์สิ่งนี้มันเงียบกริบครับ เราจึงได้สัมผัสสิ่งนี้ในฐานะของการถูกปลดปล่อยและเป็นอิสระ หลุดพ้นจากเรื่องราวทั้งหมดของตัวเอง สร้างผลลัพธ์ใหม่ให้เห็นในทันที สิ่งที่เกิดขึ้นครับคือความกล้าของเรามันจะผุดมากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดดีๆ ความกล้าที่จะเสี่ยงทั้งหมดมันผุดเข้ามา แล้วสิ่งที่เราค้นพบอีกนั่นก็คือ สภาวะโฟลว์มันมีตัวกระตุ้นที่สามารถถูกกระตุ้นอย่างจงใจ และนำไปสู่การโฟลว์มากขึ้นได้ นั่นคือเงื่อนไขที่ว่า โฟลว์ที่ชัดเจนที่สุดมันไหลตามมาจากการโฟกัส มันจะปรากฏขึ้นได้ในตอนที่เรานั้นมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ตรงนี้ ณ ขณะนี้เท่านั้นครับ นั่นคือสิ่งที่ตัวกระตุ้นเหล่านี้ทำที่มันจะพาเราดำดิ่งสู่ณขณะนี้ ตัวอย่างครับ ตัวแรกที่สามารถกระตุ้นโฟลว์ได้ก็คือ ความหลงไหลหรือ passion เราได้ยินคำนี้กันบ่อยครับ จนรู้สึกว่าบางทีมันก็เหมือนเป็นหน้าที่ที่เรานั้นต้องค้นหา แต่ความเป็นจริงแล้ว เหตุผลเดียวที่ passion หรือความหลงไหลเป็นเรื่องสำคัญ ก็คือมันจะทำให้เรามุ่งมั่นที่จะมอบความสนใจไปที่สิ่งที่เราเชื่อมากขึ้น เราจะเริ่มกระตุ้น flow และ flow จะขับเคลื่อนประสิทธิภาพในความเสี่ยงทุกๆรูปแบบให้เองครับ สิ่งนี้จะเห็นได้ชัดเจนในวงการกีฬาครับ ที่นักกีฬาประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มันเป็นเพราะระดับความเสี่ยงที่นักกีฬานั้นขับเคลื่อนผ่านโฟลว์มันเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราต้องเข้าใจเกี่ยวกับการกระตุ้นเหล่านี้ คือมันไม่ได้แค่มีอยู่จริงเท่านั้นนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เราทำงานร่วมกับสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้นจริงๆ แล้วมีคนจำนวนมากครับที่เข้าถึงโฟลว์ได้ในตอนที่ทำอยู่กับการค้นคว้าความรู้ โดยใช้สมองของพวกเขา หรือที่เรารู้ก็อย่างชัดเจนครับในวงการศิลปะ เทคโนโลยี หรือวิทยาศาสตร์ ที่ได้สร้างความก้าวหน้าที่มันสำคัญมากๆ ส่วนในโลกของธุรกิจนั้นก็มีข้อมูลที่ชัดเจนและน่าสนใจมากๆครับ จากบริษัท แมคเคนซี่ ที่ปรึกษาระดับโลกที่เขาได้ทำการศึกษาถึง สิบ ปีและพบว่า ผู้บริหารระดับสูงที่อยู่ในโฟลว์มีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงมากกว่าตอนที่ไม่ได้อยู่ในโฟลว์ถึง ห้า เท่า นั่นหมายความว่ามันมีประสิทธิผลมากถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถไปทำงานในวันจันทร์ หยุดวันอังคารถึงวันศุกร์ และทำงานได้มากเท่ากับการทำงานปกติที่อยู่นอกโฟลว์ของคุณ แล้วสิ่งที่น่าสนใจครับ คือแค่คุณอยู่ในโฟลว์ได้แค่ สอง วันต่อสัปดาห์ นั่นเพียงพอที่จะทำให้คุณนั้นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จากคนปกติ นอกเหนือจากนั้นเรายังได้รับการส่งเสริมจากเคมีของระบบประสาท ที่ทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะสารเคมีในระบบประสาททั้ง ห้า ชนิดครับ ที่ปรากฏขึ้นในสภาวะโฟลว์ ที่ในความเป็นจริงมันคือยาแห่งความสุขที่มีฤทธิ์แรงที่สุด ห้า ประการที่สมองสามารถผลิตได้ โฟลว์จึงเป็นช่วงเวลาเดียวที่เรานั้นจะได้รับ ห้า อย่างพร้อมกันทั้งหมด มันนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพทางกายภาพ ทำทุกอย่างตั้งแต่เพิ่มความแข็งแรง เพื่อระงับความเจ็บปวด ไปจนถึงขยายเวลาตอบสนองของกล้ามเนื้อ และในการขับเคลื่อนของโฟลว์เราสามารถรับข้อมูลได้มากขึ้นต่อวินาที ดังนั้นความโดดเด่นของข้อมูลต่างๆ จึงเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับ ดังนั้นถ้าเข้าใจว่า Flow State คือขุมพลังที่ทรงพลังที่สุดในฐานะมนุษย์ และเราทุกคนเข้าถึงมันได้ ให้ลองถามใจตัวเองดูครับว่า ความท้าทายอันยิ่งใหญ่ที่เป็นไปไม่ได้แบบไหน ที่คุณอยากจะอยู่บนเส้นทางนั้นด้วย Flow State หากคุณสามารถเข้าถึงประสิทธิผลเพิ่มขึ้นได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแบบไหนบ้างครับที่คุณอยากจะสนุกไปกับมัน นั่นคือสิ่งที่ขึ้นอยู่กับคุณครับ กับความรู้ในคลิปนี้ ถ้า Flow เพิ่มศักยภาพได้ทั้งทางกายภาพและความสามารถทางสมอง ผมแน่ใจครับว่าไม่มีอะไรที่คุณนึกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ผมเป็นกำลังใจและส่งความรักให้อยู่เสมอเลยนะครับ ทางช่องมีหนังสือเสียงออนไลน์หลายฉบับมากมายครับ ท่านใดสนใจเรียนรู้หนังสือเสียงออนไลน์หรืออยาก support สามารถทักมาที่ ไลน์ แอดที่ผมเขียนไว้ใต้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ สามารถติชมวิจารณ์ได้เต็มที่เลยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม